สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าว 8 นาฬิกากับดิฉัน พรสิริกุลพัวทาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศเรื่องเขตพื้นที่ผู้ประสบสาธารณภัยในพื้นที่ยังคงมีผลบังคับใช้ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกประกาศยกเลิกประกาศกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครฉบับลงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 โดยประกาศกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครฉบับลงวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปเนื่องจากกทม.ประเมินสถานการณ์แล้วเห็นว่ายังคงมีภารกิจในการค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายใต้อาคารที่ทรุดตัวในพื้นที่เขตจตุจักรรวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เขตอื่นๆโดยการคงสถานะพื้นที่ประสบสาธารณภัยจะช่วยให้การประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ทุกส่วนได้ระดมกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายที่ยังคงติดอยู่ในอาคารสตง.ย่านจตุจักรอย่างต่อเนื่องโดยทีมกู้ภัยได้ขอสนับสนุนทีมยกเคลื่อนย้ายเข้าค้นหาในจุดโซนดีมีการสแกนหาตำแหน่งผู้ประสบภัยซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่ถอดใจใช้เครนยกรถกระเช้าขึ้นไปตรวจสอบเพื่อใช้ที่ขุดเจาะด้วยเครื่องมือหนักและเสริมรถเครนขนาด600 ตันจำนวน2 คันเข้าค้นหาและใช้เครนกระเช้ายกออกซึ่งพยายามจะนำร่างออกมาทั้งในโซน B 1 รายและโซน D อีก1 รายโดยต้องใช้ความระวังเนื่องจากเครนมีความสูงทั้งนี้ช่วงเวลาเที่ยงคืนเศษก็สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาได้เพิ่มก่อนเคลื่อนย้ายลงมาพื้นราบและนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ตามขั้นตอนอย่างไรก็ตามมีอาสาสมัครที่เข้ามาช่วยเสริมแต่ต้องมีการลงทะเบียนเข้าไปอย่างถูกต้องเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบและมีอาสาสมัครคนใดเข้าไปบ้างในส่วนรอบนอกได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเคลื่อนย้ายจุดตั้งจุดสำคัญทั้งจุดอำนวยการแพทย์สนามเพื่อเปิดการจราจรเมื่อช่วง 4 นาฬิกาที่ผ่านมา นาวาเอกรพีพงษ์มณีพลันรองเจ้ากรมการขนส่งทหารเรือเป็นตัวแทนส่งมอบเตียงสนามเพิ่มเติมอีก30 เตียงให้กับนายกันทัศน์ พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังเพื่อนำไปสนับสนุนการอำนวยความสะดวกแก่ญาติที่เฝ้ารอข่าวสารของผู้สูญหายจากเหตุแผ่นดินไหวโดยการสนับสนุนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ของกรมการขนส่งทหารเรือโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 30 มีนาคมได้ส่งมอบเตียงสนามไปแล้ว 30 เตียงและนอกจากการสนับสนุนด้านสถานที่พักผ่อนแล้วกรมการขนส่งทหารเรือยังจัดกำลังพลเพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกณศูนย์พักคอยญาติผู้ประสบภัยโดยให้การสนับสนุนเคลื่อนย้ายสิ่งของบริจาคต่างๆและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับญาติผู้ประสบภัยที่ยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือในการเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามวิกฤตและพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลือในทุกด้านเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภัยพิบัติ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
เริ่มต้นด้วยไข่กับแป้ง นวดแล้วก็หมุน แล้วก็ดึง ดึงจนเป็นเส้น ลวกในน้ำเดือดเดือด บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ็งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ